สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเตยนะครับ เตยตัวนี้ก็ปลูกได้ 6 เดือนแล้วนะครับ กำลังงามเลยครับผม ผู้ใดที่สนใจจะปลูกเตยนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ การปลูกจั่งใดนะครับ ปลูกเป็นแถว แต่ละแถวห่างกัน 50 เซนนะครับ เบิ่งเอาครับ งามๆ ครับเตย ใบเตยขายดีนะครับ เป็นพืชชนิดหนึ่งที่น่าสนใจครับ น่าปลูกมากๆ เลยครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจก็ลองเบิ่งครับ ตลาดแถวบ้านครับ ราคาดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ